สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกท่านทุกคนนะคะ สมาชิกเก่าสมาชิกใหม่ ทั้งที่ไทยและก็ต่างประเทศ เจอกันเหมือนเดิมนะคะ กับพี่น้องพาเฮงสำหรับแนวทาง 3 รัฐนะคะ ของวันที่ 17 มีนาคมนะ เมื่อวานวันที่ 16 พี่น้องไม่ได้ลงนะคะ 3 รัฐ เพราะว่า เครียดมัวแต่เศร้ากับหวยไทยค่ะ เศร้ากับหวยไทย ให้ 4 3 3 ไปออก 422 นะคะ เศร้าหนักเลยคำนวณตัวเลขไม่ออกเลยนะคะเมื่อวานนี้ แต่ว่าก็ยังดีนะคะ เข้า 19 เข้า 91 เน้นๆนะคะ ออกตัวกลับ 19 ล่างนะสำหรับ หวยไทยเมื่อวานก็เลยไม่ได้ลง 3 รัฐนะคะ ทีนี้มาดูวันนี้นะคะ วันนี้พี่น้องจะ จัดให้แบบว่าชุดวัดใจเลยนะคะ ชุดเด่นวัดใจเลยนะคะ รัสเซียให้ที่ 1 นะคะ เด่น 1 นะ จับคู่ก็จะมี 15 16 17 นะคะ แล้วก็ 18 นะ สำหรับ รัสเซียนะคะ อังกฤษเด่นที่ 2 จับคู่ก็จะมี 25 นะคะ 27 28 แล้วก็ 29 นะ เยอรมัน เด่นที่ 7 นะคะ จับคู่ก็จะมี 71 72 76 แล้วก็ 78 นะคะ อันนี้ชุดเด่นวัดใจเลยนะคะ นี่ สำหรับ 3 รัฐนะ ของวันที่ 17 นะคะ อันนี้รัสเซีย อังกฤษเยอรมันนะ เด่น 1 2 แล้วก็ 7 นะคะสำหรับ 3 หรือใครจะชอบรูดนะคะ รูดวิ่งก็ลองดูได้นะคะ ลองดูนะคะสำหรับชุดเด่นวัดใจเลยนะคะ รัสเซียเด่น 1 15 16 17 18 อังกฤษเด่น 2 25 27 28 9 เยอรมันเด่น 7 71 72 76 แล้วก็ 78 นะคะสำหรับ 3 รัฐนะ ยังไงก็ ผิดพลาดประการใดนะคะ ก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะสำหรับแนวทางทุกๆแนวทางก็มีเข้ามีหลุดนะคะ ก็มีเข้ามีหลุดนะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจพี่น้องพาเฮงนะคะ อยู่ด้วยกันก็ขอให้ทุกคนเฮงๆปังๆ มีเงินมีทองใช้ไม่เจ็บไม่จนสุขภาพแข็งแรงนะคะ สมาชิกเก่าสมาชิกใหม่ พี่น้องก็ขอขอบพระคุณมากๆนะคะ ที่ติดตามรับชมพี่น้องพาเฮงนะ วันนี้เราก็จะลุ้นหลังจาก3รัฐเสร็จก็ รอใครที่ชอบลุ้นดาวโจนส์ก็ สามารถรอติดตามได้นะคะสำหรับดาวโจนส์นะ เดี๋ยวนี้ดาวโจนส์เขาก็ปิดเร็วนะคะ ใครที่ชอบลุ้นดาวโจนส์นะคะ แล้วก็พรุ่งนี้ก็มีหวยลาวพัฒนาด้วยเนาะเดี๋ยวพี่น้องก็ ลงคลิปให้ช่วงดึกๆนะคะสำหรับลาวพัฒนาของวันพรุ่งนี้ 18 มีนาคมนะคะสำหรับคลิปนี้พี่น้องก็ฝากไว้แค่นี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ